สวัสดีครับผมเอฟช่องมิตซูอินดี้นะครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมมีรถอีกหนึ่งคันนี่ที่พร้อมส่งมอบให้แก่ลูกค้านะครับผมไอตัวนี้จะเป็นตัวนะครับตัว GT นะครับผมซึ่งเราตัวเนี้ยนะครับแต่ง เลียนแบบแอทลีดดีกว่านะครับผมเรามาดูกันว่าตัวนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ แจ้งราคากันเลยดีกว่าตัวนี้ราคา 878,000 บาทนะครับผม ซึ่งยังไม่รวมสีขาวนะถ้าเกิดสีขาวเพิ่มเข้าไป 10,000 บาทนะครับสำหรับตัวรถนะโอเคครับเรามาดูด้านหน้าก่อนเลยครับว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับแต่งอะไรเพิ่มเข้าไป ถึงจะได้แบบทรงนี้ครับด้วย ส่วนไอ้ตัวนี้นะครับผม ส่วนหลักๆเลยครับกระจังหน้าตัวนี้นะครับเราพ่นดำให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมี3ชิ้นตัวนี้นะที่พ่นนะครับ ชิ้นบน2นะครับแล้วก็ชิ้นล่าง1นะซึ่งปกติแล้วจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับซึ่งกระจังหน้าเดิมนะ แล้วก็จุดต่อไปครับเป็นโลโก้ไทรทันสปอร์ตตรงนี้นะครับ เราแต่งให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะครับดูดุดันมากขึ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผม ตรงนี้เลย นะครับตรง Dynamic Shield ตรงนี้นะครับซึ่งปกติเป็นสีโครเมียมนะครับเรานะครับใส่ที่ครอบเข้าไปให้ลูกค้านะครับซึ่งเป็นสีดำเหมือนกันนะดำเงานะครับ โอเคจุดต่อไปนะครับจะเป็นนะครับสเกิร์ตหน้าครับผมไอตัวนี้จะเป็นแบบทรง จะว่าทรงศูนย์ก็ได้นะครับมีไฟ LED ให้ด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีหูนะครับหูลากแบบลากจูงนะตัวนี้ใช้งานไม่ได้จริงนะครับตัวนี้เป็นตัวหลอกแต่งเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับ โอเคตัวนี้ก็จะมีกล้องรอบคันให้ด้านหน้านะตัวนี้กล้องหน้านะครับผม ตัวนี้จะไม่ใช่กล้องบันทึกนะครับจะเป็นกล้อง มองรอบรถเฉยๆนะซึ่งทำงานร่วมกับกล้องรอบคันนะครับตัวนี้ โอเคครับ มาดูจุดต่อไปครับผม ส่วนตรงไฟนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผม เราก็จะมีที่ครอบไฟหน้าให้ด้วยนะครับตัวนี้ สวยงามมาก ไอตัวนี้ยิ่งใส่นะครับยิ่งเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะครับผม อย่างไอตัวนะครับซุ้มล้อตรงนี้นะครับแบบ6นิ้วนะครับแบบ6ชิ้นนะครับผม ซึ่งจะมี2แบบนะแบบชิ้นเดียวนะครับ ยาวเลยจะไม่มีต่ออย่างนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมด้วยนะครับแม็กขอบ18นะครับมอนเตอร์นะครับผม ATZ นะแล้วก็แม็กลายดอกไม้นะครับซึ่งเป็นแม็กยอดฮิตนะครับขนาด แม็กที่มาแรงในช่วงนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเค เรามาดูจุดต่อไปครับว่าเราเพิ่มอะไรให้ลูกค้ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆเราก็เพิ่มนะครับ ซึ่งเป็นกระจกหูช้างนะครับกระจกมองข้างนะครับตัวนี้เราก็ใส่ที่ครอบดำเงาให้นะครับซึ่งปกติแล้วนะครับจะเป็นโครเมียมนะไอตัวตรงกระจกหูช้างนะครับ อย่างเช่นบันไดข้างเนี้ยนะครับตรงเนี้ย นะครับเราก็ใส่ที่ครอบให้หมดเลยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวกล้องแพนด้านบนขึ้นมาครับ อย่างเช่นพวกมือจับอย่างนี้นะครับ ตามหลักจริงๆไอ้ตัวนี้จะเป็นแบบโครเมียมนะครับเราใส่ที่ครอบให้แล้วก็มีเบ้ารองมือแบบดำเงาเนาะจะมีโลโก้ไททันให้นะครับตรงนี้ นะครับ แล้วก็ด้านบนครับ จะมีคิ้วกันสาดให้นะครับแล้วก็จะมีราวหลังคานะครับเอาใส่เข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับมองดูรอบคันโดยรวมนี่ผมว่าดุดันนะครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบแบบ แนวแต่งลุยนะครับ แล้วก็จะมีนะครับสติกเกอร์ลายโคนอย่างนี้เลยนะครับผมจะเหมือนกับไอตัวแอทลีทเลยนะครับตัวนี้ นะครับมีไททันแล้วก็แอทลีทตัวสีแดงนี้นะครับ สวยมาก โอเค ส่วนตัวนี้ครับจะเป็น roll bar นะครับ roll bar ทรงสปอร์ตแบบ คาดแดงให้นะครับตัวนี้สวยมาก นะครับตัวนี้เราจะมี2แบบให้ลูกค้าเลือกนะครับ แนวแบบอย่างนี้นะครับ roll bar ทรงสปอร์ตแบบคาดแดงแล้วก็ roll bar แบบเทียบศูนย์นะครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับผม โอเคเรามาดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายนะครับก็จะมีนะครับที่ครอบไฟท้ายให้นะครับผมก็จะมี2แบบให้เลือกเหมือนกันนะครับไอตัวนี้นะครับแบบแยกส่วนนะครับแบบครอบเข้าไปนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับจะมีแต่ครอบเนี่ยครับ ครอบด้านนอกนะครับส่วนด้านกลางจะเว้าโล่งนะครับ โอเค กันชนท้ายครอบเหมือนกันแล้วก็เบ้ามือจับท้ายครอบเหมือนกันนะครับ ครอบดำไหมฮะตัวนี้สีขาวแล้วก็ตัดดำทั้งคันนะฮะบอกไว้ก่อนสวยมาก นะครับ ถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะครับติดต่อ inbox แชทมาหาเซลล์เอฟได้เลยนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยว pan ดูรอบรถกันทั่วๆนะครับว่า มันจะสวยแค่ไหน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพานะครับลูกค้าเข้าไปดูภายในตัวรถนะครับว่าตัว GT นี้มี option อะไรเข้ามาให้แล้วครับ หลักๆนะครับที่ลูกค้าจะเห็นนะครับก็จะเป็นนะครับ Push Start นะครับผม เป็นกุญแจ KOS มาแล้วนะครับผม และมาพร้อมด้วยนะครับแอร์อัตโนมัติ auto นะครับ โอเคครับส่วนตัวนี้ครับเกียร์จะเป็นเกียร์ manual นะครับเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับผมส่วนในเรื่องเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับซึ่งลูกค้าไม่มีกำลังที่จะซื้อแบบเป็นตัวแอทลีทแบบแต่งมาจากโรงงานเลยนะครับ ทางเราก็จะมีบริการแต่งแบบนี้ให้ลูกค้าเหมือนกันนะครับแบบ จะเอาเหมือนก็ได้นะครับผมจัดให้หมดเลยไม่ว่าแม้กระทั่งเบาะนะครับเบาะ ส้มดำเนี้ยได้ส้มจัดให้เหมือนกันนะครับผมขอแค่ลูกค้าบอกมานะครับ โอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับตัว4ประตูแต่งตัวนี้นะครับผม ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังดูแล้วก็รับชมอยู่ตอนนี้นะครับผม ชื่นชอบนะครับและหลงไหลในการแต่งหล่อๆของมันนะครับผมซึ่งเป็นความนิยมของหมู่มากในกลุ่มไททันนะครับมิซูไททันนี้นะครับผมเป็นความนิยมเลยก็ว่าได้ช่วงนี้นะแต่งแนวนี้หล่อๆดุๆดันๆนะครับผม ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ เข้ามาสอบถามแล้วก็ inbox เข้ามาเลยนะครับหรือว่าเบอร์โทรหรือว่า add ไลน์ผมมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ให้นะครับผมโอเค ยังไงก็ฝากช่องนะครับมิตซูอินดี้ด้วยนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับกดแชร์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจอัปเดตคลิปนะครับเป็นคลิปใหม่ๆนะครับแต่ก็ให้ลูกค้าติดตามมาเรื่อยๆนะครับผมยังไงวันนี้ผมลาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ